ญาติโยมทั้งหลาย เคยไหม ที่รู้สึกเหมือนชีวิตมันวุ่นวายเหลือเกิน จิตใจฟุ้งซ่าน เหมือนลิงที่กระโดดไปมา หาความสงบสุขไม่ได้ เหมือนเรือที่ถูกพายุซัดสาดกลางทะเล มองไม่เห็นฝั่ง อาตมาจะเล่าเรื่องของชายคนหนึ่ง ชื่อว่านายทอง เขาเป็นชาวนา ทำไร่ทำนาเลี้ยงครอบครัว ชีวิตก็ไม่ได้สุขสบายอะไรนัก ต้องตื่นแต่เช้าตรู่ออกไปทำงานกลางแดด กลับมาบ้านก็หมดแรง แต่ถึงกระนั้นในใจของนายทองก็ยังมีความทุกข์อยู่ลึกๆ เขาไม่รู้ว่าชีวิตนี้จะไปสิ้นสุดที่ตรงไหน ทำไปเพื่ออะไรกันแน่ วันหนึ่ง นายทองได้ยินชาวบ้านพูดถึงหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ ว่าท่านมีวิชชาธรรมกาย สามารถทำให้จิตใจสงบ พบความสุขที่แท้จริงได้ นายทองจึงตัดสินใจเดินทางไปวัดปากน้ำเพื่อขอฟังธรรมจากหลวงพ่อสด เมื่อไปถึงวัด นายทองได้พบกับหลวงพ่อสด ท่านมีเมตตา พูดจาไพเราะ อธิบายธรรมะให้ฟังอย่างง่ายๆ หลวงพ่อสดสอนว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สมบัติ เงินทอง หรือชื่อเสียงเกียรติยศ แต่อยู่ที่ใจของเราต่างหาก ใจที่สงบ ใจที่บริสุทธิ์ ใจที่ไม่ยึดติดในสิ่งใดๆ หลวงพ่อสดสอนให้นายทองนั่งสมาธิ ภาวนา สัมมาอรหัง ให้ใจจดจ่ออยู่กับคำภาวนา อย่าให้ใจฟุ้งซ่านคิดถึงเรื่องอื่น นายทองปฏิบัติตามคำสอนของหลวงพ่อสดอย่างเคร่งครัด ในตอนแรกนายทองรู้สึกว่ามันยากมาก ใจของเขาไม่ยอมอยู่นิ่งเลย มันคิดถึงแต่เรื่องไร่นา เรื่องหนี้สิน เรื่องครอบครัว แต่หลวงพ่อสดก็บอกว่าไม่เป็นไร ให้ค่อยๆฝึกไป ใจที่เคยซุกซนเหมือนลิง ก็จะค่อยๆเชื่องลงเหมือนลูกแมว นายทองฝึกสมาธิต่อไปเรื่อยๆ วันแล้ววันเล่า เดือนแล้วเดือนเล่า จนในที่สุดเขาก็เริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง ใจของเขาเริ่มสงบลง ความคิดฟุ้งซ่านเริ่มน้อยลง เขาสามารถนั่งสมาธิได้นานขึ้น โดยที่ไม่รู้สึกเบื่อหน่าย วันหนึ่ง ขณะที่นายทองกำลังนั่งสมาธิอยู่ เขาได้เห็นแสงสว่างเกิดขึ้นในใจ แสงสว่างนั้นสว่างจ้า แต่ก็อบอุ่นและอ่อนโยน นายทองรู้สึกถึงความสุขอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เป็นความสุขที่บริสุทธิ์ ปราศจากความทุกข์ใดๆ เมื่อออกจากสมาธิ นายทองรู้สึกเหมือนเป็นคนใหม่ เขาเข้าใจแล้วว่าความสุขที่แท้จริงคืออะไร มันไม่ได้อยู่ที่ภายนอก แต่อยู่ที่ภายใน อยู่ที่ใจของเราเอง หลวงพ่อสดได้สอนวิชชาธรรมกาย ซึ่งเป็นหนทางสู่การเข้าถึงธรรมะที่แท้จริง วิชชาธรรมกายเป็นการฝึกจิตให้เข้าถึงกายในกาย คือการเห็นกายธรรมภายในตนเอง เมื่อเราเห็นกายธรรม เราก็จะเห็นความจริงของชีวิต เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนเป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา คือไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน คำว่า ธรรมกาย มาจากคำว่า ธรรม แปลว่า สภาพที่ทรงไว้ซึ่งความดี ความถูกต้อง และกาย แปลว่า ร่างกาย หรือตัวตน ดังนั้น ธรรมกายจึงหมายถึง กายที่ประกอบด้วยธรรม กายที่บริสุทธิ์ กายที่ปราศจากกิเลส การฝึกวิชาธรรมกายไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องใช้ความเพียรพยายามอย่างมาก แต่ผลที่ได้ก็คุ้มค่า เพราะจะทำให้เราพ้นจากความทุกข์ พบกับความสุขที่แท้จริง และเข้าถึงพระนิพพานในที่สุด ญาติโยมทั้งหลาย เรื่องของนายทองสอนให้เรารู้ว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ภายนอก แต่อยู่ที่ใจของเราเอง การฝึกสมาธิ ภาวนา และเจริญวิปัสสนา เป็นหนทางที่จะทำให้เราเข้าถึงความสุขที่แท้จริงได้ อาตมาขอสรุปเป็นข้อคิดสั้นๆว่า สงบที่ใจ ใช่ที่ไหน ใจสงบ พบสุขแท้ ญาติโยมลองเอาไปปฏิบัติกันดูนะ ไม่ต้องรีบร้อน ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป เริ่มจากวันละ 5 นาที 10 นาทีก็ยังดี ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรม วันนี้อาตมาได้พูดถึงเรื่องของหลวงพ่อสด วิชชาธรรมกาย และเรื่องของนายทอง หวังว่าญาติโยมจะได้รับประโยชน์จากธรรมะที่อาตมาได้กล่าวมา หากท่านใดสนใจที่จะศึกษาเรื่องวิชชาธรรมกายให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ในตอนต่อไป อาตมาจะมาเล่าถึงรายละเอียดของการปฏิบัติวิชชาธรรมกาย ว่าจะต้องทำอย่างไรบ้าง ติดตามรับฟังกันได้นะ เจริญพร